อุ้ยน้องเก้ามาดูสิ อุ้ยระวังตุ๊กแกจะกัดโบนะ อุ้ยน้องเก้าทำไงครับ อุ้ยถ่ายไม่ทันมันไปแล้ว มันออกจากเปลวมันเขาเรียกว่าเปลวมันนี่ครับรูอีกรูนึงที่เป็นรูสำหรับหนีครับ
เก้า เจออะไรครับผม
ฮะเจออะไรครับ
ฮะเจออะไรครับ ครับ
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนกันครับดูซิอุปกรณ์ที่ป้าแปมถือน่ะ นี่คือเสียม เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรครับน้องเก้า
วันนี้เราจะมาเลยครับ
วันนี้เราจะไปตามหาแย้
เราจะมา
เพื่อนๆรู้จักแย้ไหม
ขุดแย้ครับ
วันนี้เราจะไปขุดแย้กันอุ้ยมีพี่หมามาด้วย
อะไรครับ อะไรครับไหนดูหน่อยครับ
แตงโมแตงไทย
อ๋อก้าวเจออะไรครับเอาชี้
ฮะ
หน่อยครับ
น้องเก้ามาเจออะไรครับ
ดูแย่
ดูแย้เอาชี้ใกล้ๆหน่อยครับ
อุ้ยรูแย้นี่นะคะเพื่อนๆรูแย้
ดูแย่
โอ
อุ้ยอย่าไป้แย่ใกล้นะเดี๋ยวตัวมัน
แย้
สงสัยเป็นแบบนี้ไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่า
น้องสองก็ว่าแย้
เดี๋ยวเราไปตามหาอีกรูใหม่ป่ะอันนี้มันอยู่กลางถนนขุดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ไป เราเดินเข้าไปในป่ากันเลย
น้องสองครับ
มีอาวุธด้วย
อ้าวน้องเก้ามีอาวุธวันนี้น้องเก้าแต่งตัวเป็นอะไรครับ
กัปตันอเมริกา
ว้าวไปเลย อ่ะมีหมาไปด้วย ดูหมาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
เท้ากับตันอเมริกา
โอ้ยรองเท้ากัปตันอเมริกาเป็นรองเท้าบูทวันนี้จะไปนาต้องใส่รองเท้าบูทกันไปเลย ฮะ ตรงนี้เป็นรูที่คนมาขุดแล้วครับ
อันนี้ไม่ใช่คนครับนี่
ฮะเป็นรูที่หมามาขุดเหรอครับ
อันนี้ที่เพิ่งชอบ
ว้าวพี่หมาขุดใหม่ๆเลย อ้าวทำไมกัปตันอเมริกาเดินแบบนั้นล่ะครับอุ้ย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  ไปแล้วนู่นวัวไปแล้ววัวเข้าคอกแล้ว อุ้ยน้องเก้าดูโบสิโบเดินมาหาเลย อุ้ย โบมาหาน้องเก้าเลย
ฮะ
ฮะโบเล็ก
ครับ
อุ้ยน้องเก้ามาดูสิ อุ้ยระวังตุ๊กแกจะกัดโบนะ อุ้ยน้องเก้าทำไงครับ อุ้ยตุ๊กแก
โน
น้องเก้าจะช่วยโบเหรอครับ
ใช่
อ้าว อะไรนะคะ ตุ๊กแกจะกัดโบน้องเก้าต้องช่วยโบแล้วครับ ปล่อยพลังใส่ตุ๊กแกเลยครับ
วางกับตันอเมริกาด้วยค่ะ
น้องเก้า
ใจอะไรอ่ะ
แกใหญ่เลย
เล็กลงแล้ว
โอ้เล็กลงแล้วครับน้องเก้า
ฮะ
น้องเก้ามาหยิบตุ๊กแกหน่อยครับ
เจ๊เหยียบ
ว้าวเอาไปปล่อย
ครับตอนนี้
ใส่ต้นไม้ครับป่ะ
ต้องจับตรงหัว
เรามาเจอ
ครับ ไปเอาตุ๊กแกไปปล่อยก่อนลูก
ตาติ๊กอะไรเนี่ย
ระหว่างทางเราเจอตุ๊กแกเราเอาตุ๊กแกไปปล่อยก่อนไปปล่อยใส่กอหญ้าลูกอ่ะ
ครับมา
นี่ใส่ต้นหญ้าตรงนี้นะคะ ไปนะตุ๊กแกช่วยชีวิตแล้วไปซะ
ไปแล้ว
ช่วยชีวิตโบดแล้วตุ๊กแกไปนะ
เอ้า
เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อจากที่เราช่วย วัวจากตุ๊กแกแล้วนะครับ <laughs> นี่เรามาเจอพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตา
โอ้ยคนใหญ่อะ
ขุดแย้ได้หรือยังครับ
โอ้
พี่
กัปตันเลยเว้ย
ตุ๊กตาขุดแย้ได้ไหม
กัปตันนะเว้ย
พี่กัปตันมา
พี่ตุ๊กตามาขุดอะไรครับ
ปลูกต้นไม้
โอ้พี่ตุ๊กตามาขุดต้นไม้ <laughs> ไหนน้องก้าวเจออุ้ยอันนี้รูใหม่ๆเลยรูขุดใหม่ๆเลยครับเพื่อนๆว้ายไปตามหารูแย้ใหม่อุ้ย
เป็นดาราออก
นี่
โบมาโบวิ่งมา สงสัยโบจะหนีอะไรมาอีกหรือเปล่า
บ้านบ้านด้วย
น้องก้าว โบวิ่งหนีอะไรมาหรือเปล่าลูก อ๋อไม่ใช่ ไม่ได้หนีตุ๊กแกแล้ว โบจะเข้าคอกแล้วตานงจะเอาโบไปเข้าคอกแล้วเพื่อนๆ
แม่ไม่หลง
อุ้ยดูสิโบวิ่ง อุ้ยวิ่งเร็วมากเลย
แม่ลุงก็บินได้
ไปแล้วป่ะ
ไม่รู้บินได้
เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อไป
ช่วย
อุ้ย น้องก้าวนี่เห็นรูอะไรแปลกๆตกใจหมดเลยไปกันต่อ
ดูบินได้
ไป อุ้ยบินได้ ไปออกเดินทางไปต่อเลย เรามาเจออะไรนี่ครับ อย่าไปใกล้นะรูมดดู
อยู่หมด
อุ้ยรูมด
มา
กำลังขนอาหารไปเลยอย่าไปใกล้เดี๋ยวมดจะกัดเอา
ทั้งสองมาค่ะ
ดูรูมดมดขยันมากเลย
มาเร็ว
เดินไม่หยุดเลย ว้าว
ไม่เอาไปสิ
ไปแล้วเดินทางไปต่อ
แล้วก่อนครับ
ไหนเดี๋ยวแม่ไปสำรวจรูแย้ก่อน อุ้ยตรงนี้ก็รูขุดใหม่ๆเลย
สองมาค่ะมาเร็วเร็วเร็ว เดินมาจ้ะ
ว้าย คนมาขุดไปเยอะแล้วเราจะเจอไหมเนี่ย มีไหม อุ้ยมีแต่ขี้วัวนี่ขี้วัว ขี้วัวมันมีกุจีนะ น้องก้าวรู้จักกุจีไหม กุจีที่อยู่ในขี้วัวนะลูกรู้จักไหมครับ ไม่รู้จัก ไม่มีหรอกในนี้อ่ะเราต้องไปตรงนู้นไปเดินไปตรงนู้นแหละ
ไม่มีหลุม ไม่มีหลุม
ไหนตรงไหนรูแย้
เนี่ย
โอ้ยเขาขุดไปแล้ว น้องก้าวต้องดูรูเล็กๆเหมือนที่เราเคยดูน่ะ เฮ้ยตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่
จริงมาก
สงสัยจะไม่มีละ
สองต้องไปอีกแล้ว อีกแล้วมันอยู่ไม่ได้จ้า เราเบิ่งดีแล้ว
ไม่มีแล้วสงสัยฝนตก ฝนตกจะกบ รูไปหมดเรามองไม่เห็นหรอก
เฮ้ยเย็นมากเล ย
เห็นไหม
ไม่มีหลุม แม่ค้าหยุดมีหลุม
ฮะ กระโดดข้ามมาเลยกัปตัน อู้ไปวิ่งไป ไหนเจอแล้วเหรอครับ ไหน
รูเล็กรูเล็ก
อุ้ย นี่มีรูแยะอุ้ยมันเล็กเกินตัวเล็กหารูใหม่ไหมหรือจะขุดเลย
ขุดเลย
ขุดเลยเหรอครับคุณกัปตัน
คุณกัปตันบอกคุณเลยนะ
อ่ะไหนลองขุดดู เผื่อจะเจอแย้ตัวใหญ่จะตัวใหญ่ไหม
น้องสองลงก่อนน้องสองลงยืนตรงนี้ก่อนครับ
แม่ดูแม่ถ่ายใกล้ๆ
โอเค
จะออกครับ
น้องก้าวอย่าไปใกล้ลูกเดี๋ยวจะโดนเสียมนะ
หน้านี้มันจะไม่ค่อยมีเพราะว่า
ไหนอ่ะ
จะไม่ค่อยเจอรู
ไม่เจอ
เห็นรูไหมโอ้ยรูมันหายไปหรือเปล่า
มันมีอยู่แต่ว่า หน้าฝนมันจะ เอาดินมาอุดรูไว้
ไม่ใจ
เพื่อไม่ให้น้ำเข้า
รูเล็กๆแบบนี้ต้องตัวเล็กแน่เลย
เอาหายแล้ว
หายไปแล้ว หาไม่เจอ หารูไม่เจอแล้ว
ยังมีอยู่
อุ้ยทำไมมันใหญ่ไปเรื่อยๆล่ะ เอากิ่งไม้ออกก่อน มันก็เห็นรูไหมลูก
นะ
เห็นรูมันไหม
นี่ไงครับนี่ไง
รู้เว้ยอะไรอยู่
ไหน
ก็ยังมีรูอยู่
ดูสิ ไหนดูสิเห็นรูไหม
นั่น อะไรอ่ะ อะไรอ่ะที่ ใจ
นี่ไงรูมัน
นะรูมัน อุ้ยรูมันเริ่มตันแล้ว น้องก็ระวังนะเผื่อมันวิ่งออกมานะ
ฮะ
น้องก็ระวังนะเผื่อมันวิ่งออกมา
ตัวอะไร ตัวอะไรมันวิ่ง
ก็แย้ไงแย้ เรามาขุดแย้นะ เรามาขุดแย้
เอาขุดแย้
ใช่
เฮ้ย
น่ะรูมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอุ้ยมันเล็กลงแล้ว น้องสองทำอะไร
ใช่
โอ้ยน้องสองเล่นทรายระหว่างรอขุดแย้
น่าไก่เลย
แล้ว
อุ้ยถ่ายไม่ทันมันไปแล้ว มันออกจากเปลวมันเขาเรียกว่าเปลวมันนี่ครับรูอีกรูนึงที่เป็นรูสำหรับหนีครับ นี่รูตรงที่ป้าแปมขุด อุ้ยไม่ได้ถ่ายเลยถ่ายไม่ทันเลยครับเพื่อนๆ
ไปดูป่า
ไปแล้วมันวิ่งไปแล้วไปเดี๋ยวเราไปหารูใหม่ทีนี้
Okay.
เอาเป็นเพื่อนเปิ่นคือ
มันไปไหนแล้ววะ
มันเข้าป่าไปตรงนู้นเข้าป่าไปตรงนู้นแล้วหนู
เข้าป่าไปแล้ว นี่คือเรามาสาธิต
อ่ะไป
การขุ ดให้น้องๆดู
จับไหน
มันออกไปเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเลยเพื่อนๆมันเร็วมากเลยนะแย้น่ะ
ปกติมัน จะมีรูที่มันใช้เอาไว้ออกอีกฝั่งนึง
นี่ มันเอาไว้หนีรูสำหรับหนีของมันนะครับของตัวแย้นะครับ ตอนนี้ป้าแปมก็มาเจออีกรูนึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขุดอีก เดี๋ยวเราจะขุดให้ดูอีกทีนึง
ไม่ทันเลยอ่ะไม่ถ่ายไม่ทัน
หลบก่อนครับหลบก่อนครับหลบก่อนครับ
ว้าวนี่รูใหญ่แน่เลย ดูสิป้าแปมขุดอย่าง ใหญ่เลย
ไปดูใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
เตรียมตัววิ่งนะครับน้องก้าวน้องก้าวกลัวไหม
ไม่กลัว
โอ้ยเดี๋ยวมันจะออกรูข้างบนอีกนะ
กูไม่กลัว
ฮะไม่กลัวเลยเหรอ
เอา
แก
เก้า เจออะไรครับผม
ฮะเจออะไรครับ
ครับเจออะไรครับ
ดูแก
ว้ายอุ้ยตุ๊กแกอะไรมาอยู่ในรูแย้
เจอตุ๊กแก น้องสองเจออะไรคะ
เฮ้ยป้าแปมจับขึ้นมาดูสิ
ตุ๊กแกเอาน้อง
อุ้ยน้องก้าวอย่าไปจับเด็กเด็กอย่าจับลูก
แอนเดี๋ยว
อุ้ยให้ป้าแปมจับ
ยังไงจับมาแล้วแป๊
อุ้ย
บ
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรนี่
กั๊บแก
เฮ้ยตุ๊กแก ว้ายตุ๊กแกทำไมมาอยู่ในรูแย้ล่ะครับ
กินนม
ไปน้องก้าวเอาไปปล่อยหน่อยครับ
ไปตรงไหนอ่ะ แล้วก็แกตัวนึง
ปล่อยใส่ต้นไม้ปล่อยใส่ต้นไม้
แกตัวนึงไปไหน
นี่ปล่อยต้นเล็กๆนี่ก็ได้ครับ
แล้วก็แกตัวนึงไปไหน
นี่นี่นี่ปล่อยใส่ครับปล่อยใส่ต้นไม้ ไปแล้วตุ๊กแกไปแล้วมันยังไม่ตายมันจะไปแล้ว
แล้วก็ ตายเลย แล้วก็แกตัวนึงไปไหนแล้ว
ปล่อยไปแล้วบ๊ายบายตุ๊กแก
แล้วก็แกตัวนึง แล้วก็แกตัวนึงอยู่ไหนแล้ว
ไปแล้วตุ๊กแกจะไปในป่าแล้วไปตุ๊กแก เรามาเจอรูมดแล้วทำไมรูมดมันเยอะจังเลยอ่ะนี่ รูมดอีกแล้ว
รู้มันอ่ะ
แต่เราหารูแย้ไม่เจอเลยอุ้ยนี่ไงป้าแปมเจออีกรูนึงแล้วครับ อุ้ย ป้าแปมเจอรูแย้เยอะมากเลยครับเพื่อนๆ
หลบเนี่ยค่ะ
หลบๆนะระวัง
น้องฟองหลบไม่ช้า
อันนี้เราจะเจอแย้อีกไหมหรือจะเจออะไรครับ อุ้ยทำไม เจอเยอะมากเลย อันนี้รูใหญ่แน่เลย ออกมาออกมาเด็กๆออกไประวังโดนเสียมนะครับ เวลาผู้ใหญ่ขุดอย่าไปใกล้นะครับน้องๆเดี๋ยวจะโดนเสียมเป็นอันตรายนะครับ
ขยับออกไปหน่อยค่ะน้องสองเหยียบไปหน่อยค่ะ
เหยียบออกไปเลยลูก เลยอ่ะ นี่รูใหญ่เลยอยู่ข้างในอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมเป็นรูโพรงใหญ่มากเลย ว้าย
จริงใจ
ฮะ
ป้าแปมขุดต่อ
เจอเลยค่ะ
โอ้ใหญ่มากเลยต้องเจอตัวใหญ่แน่เลยครับน้องเก้า
ใช่
ว้าวใหญ่มากเลย
โอ้ตัวเป็นขุดใหญ่มากเลย จริง
กาครับมาดูเจออะไรครับ
อุ้ยน้องเก้าเจออะไรครับ
ฮะ
ว้ายอุ้ยทำไมรถถังมาอยู่ในรูแย้ได้ครับเพื่อนๆโอ
แล้วก็จะพังแล้วใส่กูรถถัง
้ ย ลูก ทำไมใหญ่ขนาดนี้เจอรถถัง
จาก ก็จะพังแล้วใส่รถถัง
อุ้ยขุดเจอรถถังได้ไง
ก็จะพังแล้วใส่รถถัง
โอ้ยน้องก้าวปล่อยพลังใส่รถถังเลยครับ ว้าวต่อสู้กับรถถัง หยิบขึ้นมาเลยครับ อุ้ยเจอรถถังได้ไงว้าวเราก็ได้รถถังมาแล้วนะครับป่า
โอ๊ยทำไมบามันเปื้อนอ่ะ
เปื้อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกัน ป้าแปมขุดถมหลุมไว้หน่อยอุ้ยเดี๋ยวคนจะมาตกนะคะเพื่อนๆเวลาขุดเราขุด แล้วเราต้องถมด้วย
เราถมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ
พี่หมามาไม่ทันเลยตอนไล่แย้นะ ไปเที่ยวไหนมาพี่หมา ตอนนี้เราก็ถมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ
Okay.
ไปกัน
ไปไหนต่อ
ฮะ
ไป
ฮะ
พี่หมาไปไหนมาพี่หมาเพิ่งมาครับเพื่อนๆ แตงโมแตงไทยแตงกวา ดูน้องก้าวมาดูพี่กวา แตงกวามันนอนแช่น้ำเลยเย็นไหมกวา อุ้ย เย็นสบายเลยใช่ไหมกวา ดูสิหมาชอบน้ำมากเลยพี่กวาชอบน้ำมากเลย นอนขวางทางเลย น้องก้าวอย่าไปลง อย่าลงกับหมาครับ ดูสิพี่หมาเย็นมากเลยเย็นสบายชอบน้ำมากเลยพี่หมาโกลเด้นนะ ไทยชอบน้ำไหมไทย พี่ไทยชอบน้ำมากเลยใช่ไหมพี่ไทย ว้าว จะแช่อีกนานไหมไทย อุ้ยดูทางนี้ก็หมาลงน้ำเต็มเลย ว้าวหมาชอบน้ำหมาลงไปเล่นน้ำที่นานะครับ ดูสิ พี่โม พี่โมจะลงน้ำเหรอ อุ้ยพี่โมก็ลงน้ำพี่ไทย เว้ยกวามันลงไปไม่เห็นหัวมันเลยกวา ไอ้กวาก็ไปแช่น้ำตรงนู้นพี่โมก็ลงตรงนี้อุ้ยไทย อย่ามาสลัดใส่คนสิไทยเอ้ย อุ้ย นู่นเพื่อนเขาไปลงตรงนู้นนะไทยดูสิพี่โม ไปแล้วพี่ไทยไปแล้ว อุ้ย น้องๆชอบน้ำมากเลยดูสิพี่ไทยไปหาพี่โมแล้ว เดินมาทางนี้พี่โม โมเดินมาหาแม่เร็วโมโมโม มานี่มานี่เร็ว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  โอ้ สบายไหมพี่โมเย็นชื่นใจไหม มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วตรงนู้นน่ะ นู่นกวามาแล้วกวา ขึ้นมาแล้วอุ้ยอย่ามาสลัดเลยนะ กวาอย่ามาใกล้ ไปเลยไปเลย นั่น ไอ้กวา ไทย โอ้ยไปแล้ว พี่โมล่ะพี่โมขึ้นมายัง พี่โมทำไมพี่โมไม่ขึ้นมาพี่โมไปไหน โม พี่โมขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ คลิปที่เราถ่ายไปก็คือเป็นการจินตนาการนะครับน้องๆ
Okay.
บางทีขุดไปอาจจะไม่เจออะไร อาจจะเจอสัตว์ที่เป็นอันตรายน้องๆอย่าไปขุดเองนะครับให้ผู้ปกครองพาไปขุดนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ
เรียนบ
ครับ